สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมาจะพาไปรู้จักรถ SUV ที่หลายคนให้ความสนใจอย่างมากในตลาดโลก และกำลังเป็นตัวเลือกยอดนิยมของครอบครัวที่มองหารถที่ทั้งกว้างขวาง หรูหราและใช้งานได้อเนกประสงค์นั่นก็คือ Toyota Highlander SUV คันนี้ครับรถรุ่นนี้ถือเป็นหนึ่งในตัวแทนความสมบูรณ์แบบของ Toyota ที่รวมทั้งความทันสมัย ความปลอดภัย และสมรรถนะการขับขี่เอาไว้ในคันเดียว เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกก่อนเลย Toyota Highlander ถูกออกแบบมาในสไตล์ SUV ขนาดกลางค่อนไปทางใหญ่ที่ดูแข็งแกร่งทันสมัย กระจังหน้าแบบโครเมียมดีไซน์ใหม่เน้นความหรูหรา ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี โปรเจคเตอร์ที่ให้ความสว่างคมชัดพร้อมไฟ Daytime Running Light เพิ่มความโดดเด่นในทุกเส้นทางกันชนหน้าถูกดีไซน์ให้โค้งมนแต่แฝงไปด้วยความบึกบึน เส้นสายตัวถังด้านข้างคมชัดไล่ตั้งแต่ฝากระโปรงไปจนถึงด้านท้าย สะท้อนถึงความสปอร์ตและความมั่นใจในการขับขี่ กระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวเลดและฟังก์ชันพับอัตโนมัติล้ออัลลอยขนาด สิบแปดถึงยี่สิบ นิ้วแล้วแต่รุ่นย่อยยิ่งทำให้ตัวรถดูทรงพลังและหรูหรายิ่งขึ้น ด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดดีไซน์เรียวยาวเพิ่มความพรีเมียมฝากระโปรงท้ายแบบไฟฟ้าพร้อมระบบแฮนด์ฟรี เพียงแค่สอดเท้าที่กันชนท้ายก็เปิดปิดได้สะดวกมาก ถือว่าตอบโจทย์ครอบครัวยุคใหม่จริงๆ พอเข้ามาดูภายในห้องโดยสาร Toyota Highlander ก็ไม่ทำให้ผิดหวังครับ เพราะห้องโดยสารกว้างขวางรองรับได้ถึง เจ็ดถึงแปด ที่นั่งตามการจัดวางเบาะใช้วัสดุคุณภาพสูงตั้งแต่แผงคอนโซล หนังเบาะที่นั่งไปจนถึงรายละเอียดเล็กๆ ที่บอกถึงความพรีเมียมเบาะนั่งแถวหน้าปรับไฟฟ้าพร้อมระบบปรับอุ่นและระบายอากาศทำให้การนั่งสบายทั้งในฤดูร้อนและฤดูหนาว เบาะแถวสองสามารถปรับเลื่อนได้เพื่อเพิ่มพื้นที่วางขา หรือจะทำให้เข้าออกแถวสามได้ง่ายขึ้นก็ทำได้ แถวสามแม้จะเหมาะกับเด็กหรือผู้ใหญ่ตัวเล็ก แต่ก็ถือว่าโตโยต้าออกแบบมาได้กว้างกว่าหลายๆ SUV ในคลาสเดียวกัน ระบบความบันเทิงจัดเต็มหน้าจอกลางขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมาพร้อมระบบนำทางและการเชื่อมต่อที่รวดเร็ว ชุดเครื่องเสียง เจ บี แอล รอบคันให้เสียงที่ใสและทรงพลัง เพิ่มบรรยากาศการเดินทางให้ไม่น่าเบื่อ นอกจากนี้ยังมีช่อง ยู เอส บี หลายตำแหน่งทั้งด้านหน้าและหลัง รองรับการชาร์จอุปกรณ์ให้ผู้โดยสารทุกคน ส่วนด้านความปลอดภัย Toyota Highlander ก็อัดแน่นด้วยเทคโนโลยี Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า พร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนและช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบตรวจจับจุดบอดและการแจ้งเตือนรถตัดผ่านด้านหลัง รวมถึงกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้การถอยจอดและการขับในที่แคบปลอดภัยยิ่งขึ้น มาถึงสมรรถนะการขับขี่ Toyota Highlander มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซิน วี หก และเครื่องยนต์ไฮบริดที่หลายคนชื่นชอบสำหรับรุ่นไฮบริดใช้เครื่องยนต์เบนซิน สองจุดห้า ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมประมาณ สองร้อยสี่สิบสาม แรงม้าส่งกำลังด้วยเกียร์ อี ซี วี ที ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความลื่นไหลและประหยัดน้ำมันมาก ขับในเมืองก็คล่องตัวขับทางไกลก็มั่นใจและที่สำคัญยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ส่วนรุ่นเบนซิน วี หก ขนาด สามจุดห้า ลิตรให้กำลังถึง สองร้อยเก้าสิบห้า แรงม้าจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดทำให้อัตราเร่งมาเต็มทุกการกดคันเร่ง ขับสนุกตอบโจทย์คนที่ต้องการพลังในการเดินทางมากขึ้น ช่วงล่างของ Highlander ถูกปรับจูนมาเพื่อความนุ่มนวลในการขับขี่ แต่ก็ยังเกาะถนนได้ดีไม่ว่าจะขับในเมืองหรือบนทางด่วน เสียงรบกวนในห้องโดยสารก็น้อยทำให้ผู้โดยสารเพลิดเพลินตลอดการเดินทาง ในด้านการใช้งานจริง Toyota Highlander ยังมาพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ เอ ดับเบิลยู ดี สำหรับคนที่ต้องการความมั่นใจเวลาขับในเส้นทางทุรกันดารหรือถนนเปียกลื่น ระบบนี้จะช่วยกระจายแรงบิดไปยังล้อทั้ง สี่ อย่างชาญฉลาด ทำให้การขับขี่ปลอดภัยขึ้นและยังมาพร้อมโหมดการขับขี่หลายแบบ ทั้ง Normal Sport และ Eco ให้เลือกตามสไตล์และสภาพถนน เรื่องราคาก็ถือว่าน่าสนใจครับในตลาดต่างประเทศ Toyota Highlander มีราคาเริ่มต้นประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์ไปจนถึงรุ่นท็อปที่เกือบ ห้าหมื่น ดอลลาร์ ซึ่งถ้าแปลงเป็นเงินไทยก็ตกอยู่ราวๆ หนึ่งจุดสาม ล้านบาทจนถึงประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาท แต่แน่นอนว่าถ้ามีการนำเข้ามาขายในไทย ราคาน่าจะสูงกว่านี้เพราะภาษีนำเข้า อย่างไรก็ตามเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับไม่ว่าจะเป็นคุณภาพความปลอดภัยสมรรถนะและความหรูหราถือว่าคุ้มค่ามากสำหรับคนที่กำลังมองหารถครอบครัวระดับพรีเมียม โดยรวมแล้ว Toyota Highlander SUV ถือเป็นรถที่ตอบโจทย์ทุก